แกะน้อยกับดวงดาว กลางทุ่งหญ้ากว้างไกลใต้ฟ้าที่เต็มไปด้วยดาว มีฝูงแกะอาศัยอยู่อย่างสงบสุขในหมู่แกะเหล่านั้น มีแกะน้อยตัวหนึ่งชื่อว่ามูนมูน เธอเป็นแกะขนปุยสีขาวนวล ดวงตาเป็นประกายด้วยความฝันบางอย่างที่ไม่มีใครเข้าใจ ทุกคืนหลังพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า มูนมูนจะเงยหน้ามองท้องฟ้าแล้วเอ่ยกับดวงดาวเบาๆ ว่า สักวันหนึ่ง ฉันจะไปอยู่บนนั้นกับพวกเธอให้ได้ เหล่าแกะตัวอื่นหัวเราะ แกะไม่ได้บินหรอกนะ มูนมูน ดวงดาวอยู่ไกลแสนไกล เธอฝันไปเถอะน่า แต่มูนมูนไม่เคยโกรธ เธอเพียงแค่ยิ้มบางๆ แล้วเงยหน้ามองดาวต่อ คืนหนึ่ง ขณะเธอกำลังนอนดูดาวบนเนินเขาเล็กๆ ดวงดาวหนึ่งก็เปล่งประกายสว่างจ้าและค่อยๆ ร่วงลงจากฟ้าอย่างเงียบงัน มันตกลงมาเบื้องหน้าเธอในรูปของแสงนวลนุ่มรูปหยดน้ำ มูนมูนแสงดาวพูดด้วยเสียงแผ่วเบา เธอเรียกหาพวกเราทุกคืน เราได้ยิน มูนมูนลุกขึ้นด้วยความตื่นเต้น ฉันอยากไปบนฟ้ากับพวกเธอ อยากรู้ว่าดวงดาวมองโลกยังไงบ้าง แสงดาวยิ้ม ถ้าเธอมีหัวใจกล้าหาญและจิตใจบริสุทธิ์ เธอจะได้เห็น จากนั้นแสงดาวก็สลายไป ทิ้งไว้แต่เศษประกายเล็กๆ ติดบนขนของมูนมูน ทำให้เธอเปล่งแสงเบาๆ ทุกครั้งที่เธอเชิดหน้า วันต่อมามูนมูนเริ่มภารกิจตามหาวิธีไปสู่ท้องฟ้า เธอถามนกฮูกว่า นกฮูก นกบินได้ เธอเคยบินถึงดาวหรือเปล่า นกฮูกหัวเราะเบาๆ ข้าบินได้สูง แต่ไม่สูงถึงดาวหรอกมูนมูน แต่ข้ารู้ว่าคนที่มีความฝันบางครั้งก็อาจไปได้ไกลกว่าปีกจริงๆ มูนมูนยังคงไม่ละความพยายาม เธอเริ่มเก็บรวบรวมสิ่งของจากธรรมชาติ ใบไม้แห้ง เส้นหญ้า กลีบดอกไม้ และพยายามสร้างปีกของตัวเอง แม้มันจะดูเปราะบาง ไม่มีทางบินได้จริง แต่ทุกครั้งที่เธอล้มลง เธอก็ลุกขึ้นใหม่ วันหนึ่ง เมื่อฝนตกหนัก ลมแรงมาก พวกแกะต่างหลบอยู่ในถ้ำ แต่มูนมูนกลับเดินออกไปกลางสายฝน เธอยืนบนเนินเขา หลับตาแล้วพูดกับลมว่า ถ้าฉันบินไม่ได้ ก็ขอให้ลมพาฉันไปถึงดาว ลมพัดผ่านขนของเธอ ใบไม้ที่ติดกับตัวเธอบินว่อนขึ้นสู่ฟ้า กลีบดอกไม้ที่ห่อหุ้มปีกปลิวออก แต่แทนที่เธอจะเสียใจ มูนมูนกลับยิ้ม แล้วพูดว่า บางทีการไปให้ถึงดาวอาจไม่ใช่แค่บินขึ้นไป หลังจากฝนผ่านไป ท้องฟ้ากลับมาใสกระจ่าง คืนนั้นดวงดาวหลายดวงดูเหมือนจะเปล่งแสงสว่างกว่าทุกวัน และเมื่อเธอหลับตาบนเนินเขาเดิม แสงดาวก็ค่อยๆ ปรากฏอีกครั้ง มูนมูน ตอนนี้เธอพร้อมแล้ว แสงดาวรวมตัวกันเป็นวงแหวน แผ่พลังอบอุ่นออกมาจากใจฟ้า แล้วโอบมูนมูนเอาไว้เบาๆ ร่างของเธอลอยขึ้นจากพื้นดินช้าๆ ใบไม้รอบตัวปลิวตามหญ้าโค้งรับลม แล้วในที่สุดร่างของแกะน้อยก็จางหายขึ้นไปในแสงดาวนั้น เช้าวันต่อมาแกะตัวอื่นๆ ตื่นขึ้นมาพบว่ามูนมูนไม่ได้อยู่ในฝูงอีกต่อไป พวกเขาออกตามหาและพบเพียงดอกไม้รูปดาวเล็กๆ ขึ้นอยู่ตรงที่ที่เธอเคยนอน เมื่อลองเงยหน้ามองท้องฟ้า ทุกตัวก็สังเกตเห็นดาวดวงหนึ่งสว่างกว่าทุกดวง มันส่องแสงอบอุ่น ไม่สว่างจ้า แต่เปล่งประกายมั่นคง คล้ายหัวใจของใครบางคน บางทีเธออาจจะได้ไปอยู่บนนั้นจริงๆ แกะตัวหนึ่งพูด เธอไม่ได้ฝันเปล่า อีกตัวกล่าว และทุกคืนนับแต่นั้น แกะทั้งฝูงจะรวมตัวกันนั่งมองดาว รำลึกถึงมูนมูน แกะน้อยผู้ไม่ยอมให้ใครมาหยุดความฝันของเธอ ข้อคิดของเรื่อง บางครั้งโลกอาจบอกว่าเป็นไปไม่ได้ แต่หัวใจที่เต็มไปด้วยศรัทธาและไม่ยอมแพ้ จะพาเราไปถึงดวงดาวแม้ไม่มีปีกบิน จบ